สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายเนาะ ตัวอย่างที่ 3 4 แล้วก็ 5 ต่อเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 3 นะคะ จากที่เคยพูดไว้ครั้งที่แล้วนะนักเรียนตัวอย่างที่3อะค่ะจุด A -4 1 นะคะ จุด B จุด C นะคะ แล้วก็จุด D เขาให้มาแล้ว เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ABC นะคะ แสดงว่า ABC เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยพิกัดเนี่ยบอก ABC มาแต่ไม่ได้บอกพิกัด D มานะคะ เขาก็เลยบอกว่าจงหาพิกัด D นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้พูดเกริ่นไว้ว่าอยากให้นักเรียนนะคะลองลงจุดพิกัดดูนะคะ แล้วนักเรียนจะเห็นภาพชัดเจนว่าอะไรเป็นด้านขนานอะไร ทีนี้ ก็ยังมีบางคนนะคะที่ยังสับสนว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานคืออะไรนะคะครูก็เลยเอามาเพิ่มให้ อันนี้ก็เซิร์ชอ่านเลย เพราะว่าเราต้องการดูแค่ สมบัตินิดเดียวค่ะ เพราะเราต้องการดูด้านนะคะทีนี้ในทางเรขาคณิตรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือรูปสี่เหลี่ยมชนิดหนึ่งที่มีด้านตรงข้ามขนานกันนะคะจำนวน2คู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลงจุดนักเรียนเนี่ยค่ะ คู่นี้กับคู่นี้ ส่วนคู่นี้กับคู่นี้ที่ขนานกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาแค่ตรงนี้ก่อน เราเอาสมบัติแค่ตรงนี้นะคะไปใช้นะคะ โอเค กลับมาที่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลงพิกัด A นะคะ อยู่ที่-4กับ1 -4กับ1นะคะ-4กับ1อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือพิกัด A ค่ะ ต่อมาพิกัด B นะคะ -5 -4 อันนี้คือ B นะคะ -5กับ -4 ต่อมาค่ะ C คู่อันดับ1กับ -2 1กับ -2 อันนี้คือ C ถ้าเราลองลากเส้นดูนักเรียน มันก็จะเป็นแบบนี้ แสดงว่ามันก็จะน่าจะประมาณนี้นะคะ นี่น่าจะประมาณนี้ อยู่ตรงไหนไม่รู้แหละ แถวแถวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เดานะคะ เดาว่าจุด D จะอยู่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ สี่เหลี่ยมที่มันขนาน2ด้านตามสมบัตินักเรียน มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น AD อะค่ะ เราจะได้ว่าถ้าจากรูปตรงเนี้ย เราจะได้ว่า AD ของเราอะจะไปขนานกับด้าน BC แล้วก็ได้ว่าด้าน AB ขนานกับด้าน DC นะคะ ถ้าดูจากรูปเนาะ ประมาณคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอใส่เส้นสีเทาๆไว้ก่อน มันยังไม่ชัวร์นะคะ มันก็น่าจะเป็นแบบนี้ ถ้ามันจะต้องขนาน นะคะ มันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราไม่รู้ว่าพิกัด D คืออะไรกันแน่นะคะ มันยังไม่เป๊ะเนาะ อ่ะ ไปหาก่อน แต่สิ่งที่เราได้จากรูปที่เราร่างคร่าวๆอะค่ะ เราจะได้ว่าจากรูป จะเห็นว่าจากรูปนะคะ เราจะได้ว่าด้าน AD เนาะ ขนาน กับ BC ค่ะ และเราก็ได้ว่า AB ก็ขนานกับ AB กับ CD DC ได้หมดเลยนะคะ จะใช้คำว่า DC ก็ได้ อ่ะ โอเค เหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ ใช้ CD ดีกว่า เพราะว่าพิกัด D ไม่ได้บอกนะคะ ขอใช้เป็น CD แล้วกัน อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวไล่ทีละอย่างเลยนะคะ ครูไป AD ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวครูไป AD ก่อนเลยนี่ ไปด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ใส่สีนี้แล้วกัน ครูจะหาความชันก่อน ในเมื่อเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับว่าต้องมีด้านที่ขนานกันถึงมีด้านตรงข้ามที่ขนานกัน2ด้านนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ จะขนานกับด้านนี้2ด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คจากความชันค่ะ ถ้าความชันเท่ากันแสดงว่าเส้นตรง2เส้นนี้ขนานกันนะคะ หาความชันของ AD ก่อนเลยนะคะ และ BC เนาะ อ่ะ โอเค อันแรกเลยนะคะ M ของ AD ก็จะมีค่าเท่ากับ A ไป D นะคะ D พิกัด x y เราไม่รู้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น A ก็คือ 1 ลบด้วย y นะคะ ส่วนด้วยลบ4ลบ x ค่ะ จัดรูปให้สวยงามเลย 1 ลบ y ก็จะได้ เราไม่อยากให้ y เป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ ทำให้ y เป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเอาลบคูณเข้าก็จะกลายเป็น y ลบ1แทนนะนักเรียน ข้างล่างนะคะ จากลบ4ก็กลายเป็นบวก4จาก x เป็นลบกลายเป็นบวกนะคะ เป็น x บวก4ทำให้เป็นบวกไว้ก่อนจะได้ไม่ยากนะคะ ต่อมา มาหาความชันของ BC ค่ะ m ของ BC เพราะฉะนั้น m ของ BC ก็จะได้ ขอหา BC ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ B ไป C เนาะ ก็จะกลายเป็นลบ4ลบด้วยลบ2นะคะ เป็นลบ4บวก2 ส่วนด้วย x ก็คือลบ5ลบ1ค่ะ ก็จะได้ลบ5ลบ1มีค่าเท่ากับลบ2ส่วนลบ6ได้1ส่วน3โอเค ได้ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อเขาบอกว่า ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกันนะคะ AD กับ BC ขนานกันทำให้เราได้ว่าความชันต้องเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นจับเทียบเลยนะคะ จากส่วนของเส้นตรง AD ขนานกับ BC นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ความชัน y ลบ1ส่วนด้วย x บวก4ต้องเท่ากับ1ส่วน3กลัวที่ไม่พอจังเลยโอเค เพราะฉะนั้นครูก็คูณไขว้ขึ้นไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ครูกลัวไม่พอนะคะ ครูเริ่มเขียนตัวใหญ่ กลายเป็น 3y ลบ3นะคะ มีค่าเท่ากับ x บวก4 3y ลบ x นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 7 อันนี้ครูให้เป็นสมการที่ 1 ไว้ก่อน การที่มี 2 ตัวแปรแล้วมีสมการเดียวแบบนี้มันแก้ไม่ออกนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นตั้งเป็นสมการที่ 1 รอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว 2 ค่ะ เราไปหาอีกด้านหนึ่งที่มันขนานกันมาเทียบกันนั่นเอง 2 นะคะ เราก็จะใช้ข้างบนเลย หาความชันเหมือนเดิมนักเรียน เรามาหาความชันของ AB และ CD ขอเขียนข้างล่างนะคะเพราะฉะนั้น M ของ AB ค่ะ M ของ AB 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 A กับ B นะคะ ครูเอา A ไปก่อนแล้วค่อยไป B เพราะฉะนั้น y ก็คือ 1 ลบด้วยลบ4นะคะ ก็จะกลายเป็น 1 บวก4 ส่วนด้วย x ก็คือลบ4 ลบด้วยลบ5นะคะ เป็นลบ โทษเขียนผิด เป็นลบ4บวก5 เพราะฉะนั้นจะได้5ส่วน1นะคะ หรือเท่ากับ5นั่นเองนะคะต่อมาเรามาหา m ของ CD ค่ะ m ของ CD นะคะ C อยู่ไหนเอ่ย นี่ C แล้วก็ไป D นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลบ2ลบ y ลบ2ลบ y นะคะ ส่วนด้วย1ลบ x ค่ะ อันนี้จะ สลับไปสลับมาไม่ให้เป็นบวกก็ได้นะคะ แต่ครูรู้สึกว่าเดี๋ยวบรรทัดไม่พอ เพราะฉะนั้นครูจับ2อันเทียบกันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ จาก ส่วนของเส้นตรง AB ที่มันจะต้องขนานนะคะ ด้าน AB เนาะ มันจะต้องไปขนานกับด้าน CD นะคะ ทำให้เราจับความชัน2ตัวนี้ มาเทียบกันเลย มาเท่ากับนั้นนะคะ เป็น 5 เท่ากับ ลบ2ลบ y ส่วนด้วย1ลบ x ค่ะ จากนั้นครูก็จะเอาก้อนนี้ทั้งก้อนขึ้นไปคูณกับ5นะคะ ก็จะกลายเป็น5คูณด้วย1ลบ x มีค่าเท่ากับลบ2ลบ y บีบเต็มที่เลย ต่อมาค่ะ 5 คูณเข้าไป 5 1 ก็ได้5ลบ 5x เท่ากับลบ2ลบ y จากนั้นเดี๋ยวเอา y มาฝั่งนี้ค่ะ กลายเป็นลบ 5x บวก y เท่ากับลบ2ลบ5ลบ 5x บวก y จึงมีค่าเท่ากับ ลบ7โอเค ทีนี้ ครูอยากให้ ไม่ต้องละ แค่นี้ละค่ะ ได้เป็นสมการที่2ไปเลยละกัน โอเค ทีนี้พอเราได้สมการที่1 2ตัวแปร สมการที่2 2ตัวแปรนะคะ ครูก็จะกำจัดตัวแปรสัก1ตัวแปร โดยที่เดี๋ยวครูกำจัด y ละกันนักเรียน เอา3คูณเข้าน่าจะง่ายกว่านะคะ ครูก็เลยเอา3คูณสมการที่2นะคะ นำ3คูณ สมการที่2นะคะ ครูก็จะได้ ลบ 15x บวก 3y เท่ากับ ลบ 21 เป็นสมการที่3 จากนั้นเมื่อตัวแปร y นะคะ เท่ากันแล้วเนาะ 3y เท่ากันแล้วนะคะ ก็จะเอาสมการที่3ละกันนะคะ เอาสมการที่3ลบ สมการที่2ค่ะ เหมือนกันลบกันหมดไปนะคะ ลบ15ลบด้วยลบ x ลบ 15x ลบด้วยลบ x นะคะ ลบลบเป็นบวกนะคะ จะเท่ากับลบ21ลบ7ค่ะ เพราะฉะนั้นที่ไม่พอเลยอะ น่าเกลียดมากเลย ก็จะกลายเป็น ลบ 14x นะคะ มีค่าเท่ากับลบ28 เพราะฉะนั้น x ลบลบเป็นบวกเลยนะคะ x มีค่าเท่ากับ2 อันนี้เราได้ x แล้วนะคะ จากนั้น ขอคัดลอกอีกหน้าหนึ่งแล้วกันนักเรียน หน้านี้ครูจะลบอันนี้ค่ะ จะลบรูปแล้วกัน มันเปลืองรูป ขอขึ้นมาเขียนข้างบนนะคะ ไม่อยากลบเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ x เท่ากับ 2 นะคะ ครูก็จะแทนค่า x เท่ากับ 2 นะคะ ลงในสมการไหนสักสมการหนึ่งก็ได้เนาะนักเรียน ครูก็เอาแทนลงไปในสมการที่ 1 เลยค่ะ ง่ายดี สมการที่ 1 คือ 3y ลบ x เท่ากับ 7 3y ลบ x ก็คือ 2 เท่ากับ 7 3y มีค่าเท่ากับ 7 บวก 2 นะคะ 3y จึงเท่ากับ 9 เพราะฉะนั้น y ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 3 ดังนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปเลยพิกัด d ของเราก็คือคู่อันดับ 2 3 นั่นเองนะคะ เราจับเทียบแบบนี้เลยเนาะ โอเคค่ะ ดูต่อนะคะ ทีนี้ไปตัวอย่างที่ 4 ต่อนะคะ นักเรียน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมาก ไปตัวอย่างที่ 4 นะคะ ข้ามก่อนเนาะ ครั้งที่แล้วนะคะ อธิบายไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวครั้งนี้มาอธิบายใหม่ นักเรียนดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงแสดงว่าจุด A จุด B และจุด C เนี่ยอยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ ครูเคยบอกนักเรียนไว้ว่าก่อนหน้านี้เรื่องแรกระยะห่างเนี่ยเราก็มีโจทย์แบบนี้เหมือนกันนะคะ ถ้านักเรียนจะทดสอบตอนสอบนักเรียนจะใช้วิธีนั้นคิดโอเคไม่ว่ามันเป็นที่มาของคำตอบนะคะ แต่ในเรื่องนี้ครูอยากให้นักเรียนใช้ความชันในการตรวจสอบได้เหมือนกันนะคะ นักเรียนสามารถใช้ความชันก็ได้ สมมุตินะคะนักเรียนเดี๋ยวมองให้นักเรียนมองภาพก่อน กรณีที่มีแกน x แกน y แบบนี้นะคะ สมมุติว่ามีจุดอยู่ 3 จุด อันนี้เป็นจุด A จุด B แล้วก็จุด C นะคะ ถ้าครูสามารถลากเส้น โอ้ย เอาใหม่ ถ้าครูสามารถลากเส้น ABC ได้นะคะเนี่ยปึ๊บนะคะ อันนี้นะคะ นั่นหมายความว่าจุด A มาจุด C นะคะ มีระยะห่างเท่ากัน แล้ว A มา C นักเรียนก็จะมีความชัน สมมุติมีความชันเท่ากับ 5 C ไป B ก็จะต้องมีความชันเท่ากับ 5 เหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นเส้นตรงที่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นความชันก็เลยใช้ในการทดสอบเส้นจุด 3 จุดที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันได้หรือไม่นะคะ โอเค เราลองทำดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ครูก็จะตรวจสอบความชันนะคะ ตรวจสอบ m ของ AB 2 จุดนี้ค่ะ แล้วครูก็มาตรวจสอบ m ของ BC คู่นี้จบเลย ถ้าความชันเท่ากันก็สรุปได้เลย ถ้าความชันไม่เท่าก็สรุปไปเลยว่าเขาไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะคะ มาดู m ของ AB ค่ะ y 1ลบ y 2จะได้ลบ7ลบ2ส่วนด้วย x ก็คือลบ2ลบ1มีค่าเท่ากับลบ9ส่วนด้วยลบ3เพราะฉะนั้นจะได้3ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูความชันของอีกคู่หนึ่งก็คือ BC เวลาทำจะไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเรารู้หลักเนาะ B Y นะคะ ก็จะได้2ลบกับ14ค่ะ2ลบ14ส่วนด้วยตาราง1ลบด้วย5นะคะ ก็จะได้1ลบ5มีค่าเท่ากับ เหลือลบ12ส่วนด้วยลบ4ลบลบเป็นบวก4 3 12ได้3เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ จะพบนะคะ จะพบว่าจุด A B และ C นะคะ มีความชันเท่ากัน ใช้คำว่าอะไรดี ระยะเนาะ ไม่เอา ไม่เอา งั้นใช้อันนี้ไม่ได้ จะพบว่าระยะจากจุด A ไป B เนี่ย มีความชันเท่ากับ3 B ไป C ก็มีความชันเท่ากับ3 มีความชันเท่ากัน ดังนั้นจึงสรุปว่าจุด A B C อยู่บนเส้นตรงเดียวกันเลย เส้นตรงเดียวกันนะคะโอเค ข้อนี้นะคะ ก็ไม่ยากอะไรนะคะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 5 นะคะ นักเรียนจงแสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมที่มีจุดยอด A B C D สี่เหลี่ยม A B C D นะคะ บอกพิกัดมาทั้ง 4 ตัวแล้ว เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่า คือต้องการให้เราแสดงให้ดูนะคะคำว่าแสดงให้ดูแสดงว่ามันเป็นแล้วนะคะ จริงๆมันเป็นแล้วอันเนี้ยนะคะ ให้มองว่าเป็นได้เลย แล้วนักเรียนก็แสดงให้ดู ทีนี้ถ้าย้อนไปสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานนักเรียน สี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะต้องมีด้านที่ขนานกัน ด้านตรงข้ามขนานกันถึง2คู่นะคะ เนี่ยต้องมี2คู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะจับไขว้ยังไงก็ได้ ลอง AB ก็ได้ โดยที่ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องวาดรูปนะคะ แล้วพอเราหาความชันมาได้แล้ว เราค่อยมาดูว่าอะไรคู่กับอะไรนะคะ อย่างเช่นครูสมมุติให้ตรงนี้เป็น A เป็น B เป็น C แล้วก็เป็น D นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูตรวจสอบ AB CD BD AC เลยค่ะ ตรวจสอบความชันทุกคู่เลยนะคะแสดงให้เขาดู เพราะฉะนั้น 1 เลยนะคะ หาความชันของ AB เลยค่ะ หาความชันของ AB นะคะ A กับ B ก่อนเลยนะคะ8ลบ4ส่วนด้วย6ลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ ต่อไป อันที่2นะคะ ก็จะใช้ BC อะไรดี อ่ะ BC แล้วกัน แต่ครูวาดรูปแปลกๆ นั้นครูเปลี่ยนมุมใหม่ จะได้ไล่ตามถูก เพราะฉะนั้นมาตรวจสอบ BC นะคะ คู่นี้แล้วนะคะ ตรงนี้เขาอยู่ติดกันเนาะ ดูง่ายหน่อย B กับ C ค่ะ y 1ลบ y 2จะได้4ลบ6 4ลบ6ส่วนด้วย x ค่ะ ก็คือ5ลบ3ก็จะได้ลบ2ส่วน2มีค่าเท่ากับลบ1ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ m คือ4ตรงนี้ m คือลบ1เขียนแปลกๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ 3 จะตรวจสอบ C กับ D นะคะ C กับ D ขอวงไว้หน่อยนักเรียนครูตาลายM ของ CD ค่ะ เส้นตรง CD เอ้ยส่วนของเส้นตรง CD บ้างด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้น y ก็คือ6ลบ10 6ลบ10ส่วนด้วย3ลบ4ค่ะ จึงได้ลบ4ส่วนด้วยลบ1นะคะ ได้4เพราะฉะนั้นด้านนี้ได้4จริงๆด้วยโอเค เพราะฉะนั้นเราวาดรูปถูกด้วยนะคะ กลายเป็นด้านที่4ค่ะ m ของDA AD ได้หมดเลยนะคะ AD แล้วกัน AD นะคะ ถ้าครูไล่จาก A มาก่อน เพราะฉะนั้น y ครูคือ8ลบ10นะคะ8ลบ10ส่วนด้วย x ก็คือ6ลบ4นะคะ6ลบ4เพราะฉะนั้นจะได้ลบ2ส่วนด้วย2มีค่าเท่ากับลบ1โอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าเท่ากัน นักเรียนก็สรุปให้ครูหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ว่า m ของ เดี๋ยวหาคู่ให้เขาก่อนนะคะm ของ AB นะคะ มีค่าเท่ากับ m ของ CD และ m ของ BC นะคะ ก็จะเท่ากับ m ของ AD ดังนั้น สรุปได้แล้วค่ะ ว่าสี่เหลี่ยม ABC สี่เหลี่ยมนี้สี่เหลี่ยม ABC นี้ สี่เหลี่ยมนี้ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน โอเคค่ะทีนี้เนื่องจากเราไม่ได้เรียนกันเนาะแต่ครูขอสั่งการบ้านนะคะ เรียนจบแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดที่ 4 เส้นขนานนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเจอกันนะคะ อังคารหน้าเจอกันเนาะเดี๋ยวจะถามนะคะว่าคำตอบตอบเท่าไหร่